ใหม่ S26 Gold มี UHT แล้ว
ที่สนามกีฬาโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ดร.บัณฑิต ครุฑางคะ ผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์ พร้อมด้วย มิส.วรรณวิมล ครุฑางคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์ ดำเนินการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายในครั้งที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2562 ภายใต้ชื่อ Family Sport Day และชัยพฤกษ์เกมส์ โดยมีนายชัยสิทธิ์ ชัยสัมฤทธิ์ผล นายอำเภอหนองไผ่ เป็นประธานลั่นฆ้องเปิดงาน จุดไฟคบเพลิง และรับชมขบวนพาเหรดของนักกีฬาทั้ง 4 สี ซึ่งมีการจัดแต่งขบวนแฟนซี และนำเสนอศิลปวัฒนธรรมทั้ง 4 ภาค ได้อย่างลงตัวและสวยงาม พร้อมทั้งร่วมมอบถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ ตามลำดับ ดร.บัณฑิต ครุฑางคะ ผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์ กล่าวว่า ทางโรงเรียนนั้นได้ตระหนักในหน้าที่และความรับผิดชอบในการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพให้กับเยาวชน จึงได้มีการพัฒนาโรงเรียนทุกด้านอย่างต่อเนื่อง สำหรับงานด้านกิจกรรมนั้นมุ่งใช้กิจกรรมอย่างหลากหลาย ในการที่จะพัฒนาบุคลิกภาพ และลักษณะนิสัยตลอดจนศักยภาพด้านต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนเป็นบุคคลที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามมาตรฐานการศึกษาแห่งชาติ คือเป็นคนเก่งคนดีและมีความสุข โดยการแข่งขันกีฬาภายในครั้งนี้กำหนดจัดขึ้น 2 วัน แยกเป็นวันพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์ เป็นกิจกรรม Family Sport Day สำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 และวันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ เป็นกิจกรรมชัยพฤกษ์เกมส์ สำหรับนักเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยแบ่งนักกีฬาออกเป็น 4 สี สีละประมาณ 144 คน ประกอบด้วยสีเหลือง สีเขียว สีแดง และสีฟ้า โดยแต่ละสีมีการเลือกผู้ที่มีลักษณะเป็นผู้นำเป็นกัปตันสี และคณะกรรมการสี เพื่อทำหน้าที่ดำเนินงานด้านต่างๆ ภายในสี ให้เป็นไปตามแผนงานที่วางไว้ และเข้าร่วมการแข่งขันประเภทกีฬาต่างๆ ที่เหมาะสมกับช่วงวัย โดยมีผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วมรับชมและร่วมเชียร์ให้กำลังใจบุตรหลานอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมของการแข่งขัน ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สำคัญ ที่สามารถสร้างสีสันและสร้างรอยยิ้ม โดยที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้นเป็นพิเศษ นั่นคือการแข่งขันคุณพ่อเสริมสวยคุณแม่จอมพลัง ซึ่งการแข่งขันดังกล่าวจะมอบหมายกับคุณพ่อช่วยกันแต่งหน้า ทำผม ทาแป้ง ทาปาก เขียนคิ้วให้กับลูกสาว เมื่อคุณพ่อแต่งเสร็จแล้วคุณแม่จอมพลัง จะต้องวิ่งมาอุ้มลูกไปส่งยังจุดหมายที่กำหนดไว้ ซึ่งตลอดการแข่งขันบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนาน และเรียกเสียงหัวเราะได้ตลอดเวลาอีกด้วย
เป็นไงเล่า เห็นไหมเล่า ปรบมือให้ด้วย เยี่ย สุดยอด นะคะ เขียนคิ้วแต่งหน้าทาปาก จะพาลูกไป ลืมดูไป บรรจงถักเปียโอ้ยไม่เกินค่ะคุณพ่อเข้มเข้มแก้มเข้มค่ะเข้มเข้ม เขียนคิ้วมีตวัดด้วยนะคะโอ้โห คุณตาแก้มแดงเท่ากันไหมสองข้าง อย่าดมค่ะอย่าดมอย่าดมอย่าดมเป็นลมไหลไปไปไป ไหนเจอเอาเข้าไปก็ได้ขยับตัวเข้าไปอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเขียวไปริ้วเลยฟ้าว่าไงแดง นะคะจะมีความสุขมากเลย สีแดงวิ่งมาเลยลูกต้องไวด้วยนะคะ
ครับสีฟ้านะครับ
ใจและสนุกแหละทีเนี้ย
นู้นนะครับ สีฟ้านะครับรายงานตัวกับมอเตอร์ทาง
ของนักเรียนชั้นป .3 เป็นการทดสอบในระดับชาติเก็บ ค่ะประชาสัมพันธ์นะคะในขณะนี้โรงเรียนของเราเปิดรับ
ส้มที่ดีในส้มพลัสอร่อยจริงนะส้มพลัสดื่มเลยนะส้มพลัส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 ส้มพลัส ส้มพลัส ส้มพลัสส้ม
โสมพลัสเครื่องดื่มผสมโสมเกาหลีสกัดแท้100%มีวิตามิน A และวิตามิน B12 สูง
ส้มที่ดีในส้มพลัสอร่อยจริงนะส้มพลัสส้มพลัสอร่อยจริง10 บาท